นะ
คนส่วนใหญ่ที่เราเจอกันข้างนอก จะถามเราว่าทำไมถึงมาวัดนาป่าพงแล้วพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโล มีอะไรดีตรงนี้พระอาจารย์ได้โปรดเมตตาพิจารณาแนะนำนิดนึงอะค่ะจะได้เป็นเสียงเดียวกันเลยว่าถ้าจะบอกว่าพระอาจารย์มีสิ่งไหนดีจะแนะนำเขาอย่างไรดีอะค่ะ
อือฮะ อือ อ๋อไม่มีอะไรดี นะ <laughs> มีดีในตัวเนี่ยมีอยู่ <laughs> ถุงน้ำดีนะมี <laughs> ยังไม่ได้โดนตัดไปไหน <laughs> นะ สิ่งที่เรามาแล้วเราได้ประโยชน์คือเราได้สดับ นะเราได้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟัง เราได้สดับในคำของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ อันเป็นสิ่งที่สัตว์ทั้งหลายเนี่ย จะได้สดับโดยยากในการท่องเที่ยวในสังสารวัฏนี้ นะ เราจะ